สวัสดีครับผมจากร้าน Rabbit Solution นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวชุดกล้อง ไอ พี Camera กันนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดกล้อง ไอ พี Camera ของ vigi เป็นของแบรนด์ TP-Link นะครับผมทั้งชุดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกันนะครับว่าการใช้งานเป็นยังไง การต่อการติดตั้งควรทำยังไงนะครับ ภาพที่ได้เป็นยังไง ทีนี้เรามาดูที่สเปคตัวแรกก่อน ตัวนี้ เอ็น วี อาร์ ครับ เครื่องบันทึก ตัวนี้จะเป็น เอ็น วี อาร์ สี่ Channel นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น vigi NVR หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ H ขีด P นะครับขีด P R ขีด สี่ พี ขีด สี่ พี นี่ก็คือตัว เอ็น วี อาร์ ตัวนี้มี พี โอ อี อยู่ที่ตัวเครื่อง สี่ พอร์ตนะครับ ซึ่งรองรับกล้อง สี่ ตัวนะครับ สามารถจ่าย P พี โอ อี ให้จ่ายไฟ พี โอ อี ให้กับทางกล้องได้เลย ก็คือพูดง่ายๆชุดนี้เป็น Plug and Play เอากล้องต่อสายเสียบเข้าเครื่องบันทึกปุ๊บ ตัวเครื่องบันทึกจ่ายไฟ Sync Data กัน ภาพขึ้นเลยดูออนไลน์ง่ายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูตัว เอ็น วี อาร์ ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยตัวนี้รองรับ Smart Detection ก็คือพูดง่ายๆเราสามารถตั้งเป็น Smart Detection ได้เวลามีคนเดินผ่านมาแจ้งเตือนเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้สามารถดูผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งแอปพลิเคชันของเขาก็คือ vigi App เราสามารถรีโมทมาเซตค่าเซตค่าต่างๆของเครื่องบันทึกได้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ใช้งานง่าย ตัวนี้รองรับกล้องที่ความละเอียดสูงสุด สี่ ล้าน สี่ Channel พร้อมกันได้เลยนะครับ สบายๆ และที่สำคัญตัวนี้รองรับโปรโตคอล ONVIF ครับ โปรโตคอล ONVIF คืออะไร คือพูดง่ายๆ โปรโตคอล ONVIF เนี่ยมันเป็นมาตรฐานสากลนะครับ ตัวกล้องแบรนด์ไหนรุ่นไหนที่มีโปรโตคอล ONVIF เนี่ยสามารถดึงเข้ามาที่เครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ ตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้รองรับสามารถเอากล้องรุ่นอื่น ที่มีเน้นนะครับที่มีโปรโตคอล ONVIF ดึงเข้ามาใช้งานร่วมกันได้นะครับผม ต่อไปเราไปดูที่ตัวกล้องวันนี้ผมเอากล้องมา สองแบบ จะเป็น ทรงโดมกับทรง bullet นะครับ แต่ว่า สองรุ่นนี้ มีฟังก์ชันการใช้งานเหมือนกันนะครับ ทรงโดมเนี่ยส่วนมากเราจะติดไว้ภายใน หรือตามชายคาที่ไม่โดนฝนนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกทรงก็เป็นทรงกระบอก ทรงกระบอกส่วนมากเราจะติดตั้งที่เป็น outdoor นะครับ ตัวนี้กันน้ำกันฝนได้ที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับผม ตัวนี้ทนนะ เรามาดูที่ฟังก์ชันตัวกล้องกัน ทรงโดมจะเป็นรุ่น EasyCam C สี่สองศูนย์ นะครับผม ตัวนี้ตัวกล้องมีฟังก์ชัน Full Color พูดง่ายๆคือภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เรามาดูเนี่ยที่เขาเขียนไว้ Light Pro Night Vision ก็คือตัวกล้องสามารถเซตค่าให้เป็นภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะครับ แล้วก็มี Smart Detection Smart Detection ตัวนี้ฉลาดขึ้นนะครับ สามารถแยกคนแยกรถได้ อ่า มันฉลาดขึ้น มันเก่งขึ้นนะครับ พูดง่ายๆ แล้วก็ Built-in Microphone มาในตัว Built-in Microphone นี่คือเราสามารถดูภาพสดได้แล้ว และสามารถฟังเสียงสดผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย และสามารถบันทึกเสียงลงที่เครื่องบันทึกได้ด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือชุดเนี้ยเวลาดูย้อนหลังอ่ะมันจะมาทั้งภาพทั้งเสียงเลย ทีนี้แหละหลักฐานมัดตัวเลยนะครับ ตัวทรงกระบอกก็เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันตัว Full Color เหมือนกันนะครับ ที่ดีฟังก์ชัน Smart Detection แยก Smart Detection แยกคนแยกรถได้เหมือนกัน Built-in Microphone เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลองแกะทั้งตัวเครื่องบันทึกและตัวกล้องนะครับ ลองแกะมาประกอบดูนะครับว่าการ setting ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน มาอันนี้แกะออกมาให้ดูแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะทั้งชุด อันนี้เป็นกล้อง เอ็น วี อาร์ นะครับ เอ็น วี อาร์ อยู่นี่ มาดูกัน ตัวในกล่องนะครับ เอ็น วี อาร์ จะมีตัวเครื่องอะแดปเตอร์ก็น็อตสำหรับใส่ฮาร์ดดิสก์แล้วก็นี่เมาส์แถมมาให้อยู่ในกล่องนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ออก มาดูการตัวเครื่องไม่ใหญ่นะกำลังดีครับ แล้วก็ตัวเครื่องเป็น body เหล็กนะครับ ตัวนี้ดีแข็งแรงทนทานแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ถ้าเป็นเหล็กตัวนี้อ่าด้านหน้านี่มีช่อง ยู เอส บี นี่แล้วก็ไฟแสดงสถานะนะครับโอเคเรามาดูด้านหลังกัน นี่ด้านหลัง ตัวเครื่องบันทึกตัวนี้จะเป็น เอ็น วี อาร์ สี่ Channel อะครับ แล้วก็ build พี โอ อี มาให้ในตัว จะมีพอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า ให้ สี่ พอร์ตตัวนี้สำหรับต่อให้ต่อไปที่กล้องนะครับ เพื่อจ่ายไฟให้กล้องด้วยนะครับตัวนี้พอร์ตสำหรับต่อ network คือเสียบจากเราเตอร์เข้ามาที่ตัวเครื่อง เพื่อให้ตัวเครื่องสามารถออกอินเทอร์เน็ตได้ แล้วก็ดูภาพออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เอาไว้เสียบต่อเข้าจอนะครับ ดูภาพสดผ่านจอทีวีหรือว่าจอมอนิเตอร์ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต วี จี เอ ต่อออกจอที่เป็นจอรุ่นเก่าที่ใช้เป็น วี จี เอ นะครับ จอมอนิเตอร์ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต Audio in Audio out นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับ ตัว เอ็น วี อาร์ ตัวนี้เราจะได้แค่เครื่องมานะครับ จะไม่ได้ฮาร์ดดิสก์มาด้วยนะ ฮาร์ดดิสก์เราต้องซื้อเพิ่มนะครับ ตัวนี้ต้อง add up นี่ผมเตรียมมาแล้ว ตัวนี้จะเป็นฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทนะครับ เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวเราลองมาประกอบกัน <coughs> ต้องเอาฮาร์ดดิสก์ใส่ในเครื่อง อุปกรณ์ต้องมีไขควงนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดู ตัวนี้แกะน็อตสี่ตัวเนาะ อ่ะ เราเริ่มจาก อุ้ย เริ่มจากด้านข้างก่อน อันนี้แล้วก็ใส่มันครับใส่ติดไว้นะแล้วก็ จับจับนี้นะนี่ จับยกขึ้นมาแล้วก็เอาออกนี่ฝามัน สกรีนมาซะสวยเลย TP-Link vigi วางไว้ก่อน ดูเครื่องมีแค่นี้แหละเนี่ยแค่นี้เลยมีแผงวงจรแผงบอร์ด แล้วก็ ตรงนี้เราเอาไว้ใส่ฮาร์ดดิสก์นะครับ รุ่นนี้ฮาร์ดดิสก์ไม่มีสายแพรนะอ่า จะเห็น ตัวนี้จะเป็นสำหรับเสียบฮาร์ดดิสก์ SATA เห็นไหมเนาะ นี่เป็นสำหรับเสียบ SATA นะครับ นี่นี่ด้านหลังของฮาร์ดดิสก์จะเป็นแบบนี้ โอเคนะ อ่า ทีนี้เราใส่ต้องระวัง ปึ๊บอ่ะดันเข้าไปแล้ว มันจะอยู่แบบนี้นี่ โอเคนะครับ ทีนี้เราจับไว้นะจับไว้พลิกมาด้านหลังเราจะเห็น รูน็อต เดี๋ยวฮาร์ดดิสก์หลุด นี่เราจะเห็นรูน็อตสี่รูใส่น็อตให้ครบนะครับน็อตเขาแถมมาให้ โอเค เสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ นี่ เห็นชัดไหมเห็นเนาะโอเค กรอบฝากลับครับ อ่ะกรอบฝากลับเสร็จใส่น็อตกลับคืน ติดไว้นะครับ บอกเลยปิดนี้จบเลยปิดเลย ต่อครับ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว แน่นปึ๊ก ไม่มีก๊อกแก๊ก โอเคเลย เรียบร้อยนะครับอันนี้เราใส่ฮาร์ดดิสก์เสร็จแล้ว ใส่ฮาร์ดดิสก์เสร็จแล้ว นี้ เสียบปลั๊กให้เขา อันนี้ผมขออนุญาตหันทางนี้ให้ดูนะ อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ที่แถมมาในกล่อง แกะก่อน อ่ะ นี้ เสียบที่ตูดเครื่อง เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยเสียบ ก็สายแลน สายแลนนี้เราเสียบที่เราเตอร์นะครับเราเตอร์ Internet ที่บ้านเรานะ โอเคพอดีของผมอยู่ใกล้ ปึ๊บทีนี้เราลอง เฉพาะตัวเครื่องก่อนนะ สายแลนเสียบเข้าไปที่เราเตอร์ Internet ของที่บ้านเสียบปลั๊กนะครับ ไฟกระพริบ ติดแล้ว เดี๋ยวเสียบต่อทีเดียวเลย โอเคตอนนี้เราเสียบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดู วิธี add เข้าแอปกันนะครับอันนี้ผมจะใช้มือถือทั้งหมดเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับแอปที่เราใช้จะเป็นแอป vigi เราเปิดแอปอ่าเราสามารถเข้าไปโหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ โหลดเข้ามาก่อนเลยปุ๊บ กด ที่มี อ่า ล็อกอิน ถ้าใครยังไม่มี เพิ่งเปิดแอปแล้วยังไม่ได้ register นะครับกดเข้าไปที่ sign in เอ้ย sign up ก่อนนะครับอันนี้พอดีผมมีแล้วขั้นตอนการสมัครไม่ไม่ยากนะทำตามขั้นตอนของแอปที่เขาคอยแนะนำเราทำให้จบก่อนเราก็จะได้ Account อันนี้ผมมีอยู่แล้วผมใส่ของผมก่อนเลย โอเคทีนี้เราก็สมัครเสร็จแล้วนะครับเราก็กลับไปที่ device ด้านล่างซ้ายอ่าทีนี้กด add device แล้วก็สแกน คิว อาร์ code คิว อาร์ code จะอยู่หลังเครื่องนะครับ นี่นี่ คิว อาร์ code อ่า จับสแกน รอแป๊บ โอเคทีนี้เขาให้ set password ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเราต่อกล้องเข้าไปที่เครื่องแล้วนะครับเราต่อกล้องกับ เอ็น วี อาร์ ไว้แล้ว ตัวระบบจะถามว่าให้ set password ของตัวกล้อง ไอ พี Camera เหมือนกับรหัสของตัวเครื่องบันทึกหรือเปล่านะครับอันนี้เรากด save ไป เอาให้มันเหมือนกัน Country Region เป็น Thailand นะครับ เลือกเวลาเลือกภาษา โอเค อันนี้กด next ไปแหมดังแล้ว ตั้งชื่อตัวเครื่องได้นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น อ่ะ โอเค ตอนนี้เราเสียบกล้องไปสองตัวนะครับ พอเราลงทะเบียนเสร็จตัวเครื่องบันทึกทำงานได้นะครับ ปึ๊บ นี่ นี่ครับ นี่ภาพมาแล้ว ทีมงาน ปึ๊บ ตัวที่หนึ่ง ดูอีกตัวหนึ่งปึ๊บ นี่ โอเค ง่ายไหม ทำงานง่ายนะครับ ติดตั้งง่ายใช้งานง่าย ตัวนี้ Plug and Play ของจริงตัวจริงนะครับ ที่ตัวกล้องก็มีฟังก์ชันครบ เดี๋ยวผมเอาตัวกล้องไปติด test ให้ดู ดูภาพกันว่ามันดีแค่ไหน ลืมบอกไปอันหนึ่งนะครับ เรากดเข้าไปที่จุดสามจุด เข้าไปที่ฟันเฟืองด้านบนเนาะ แล้วก็ เราไปเลือก Record and Storage นะครับ ตัวนี้ Hard Disk เรายังไม่ได้ format เราต้อง format ก่อน กดเข้าไปเลย ปึ้ง แล้วก็ format กด format นะครับ รอมันแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย ตอนนี้พร้อมใช้งาน เดี๋ยวไปเทสกัน